อะไรคะ
นี่ค่ะต้น
เรียกว่าอะไรลูกต้นอะไร
คะน้า
คะน้า
แม่ทำอะไร
ถ่ายคลิป อันนี้ใช้ได้ใช่ไหมคะมีใบแท้แล้วเนาะ โอเค ถอนได้ น้องไปไหนน้องวันนี้
น้องไปอยู่ตรงนู้น
วิ่งว่าวกับตาเหรอ
ใช่ แค่นี้พอไหม
เอาไปดูก่อนอะ แปลงปลูกหนูอยู่ไหนลูก วันนี้ก่อนปลูกต้องทำยังไงคะ ก่อนปลูกรดน้ำให้เปียกๆชุ่มๆก่อนใช่ไหม แล้วก็ทำอะไรคุมฟางก่อนอันนี้ยังคุมไม่เสร็จนะลูก อันนี้ยังคุมฟางไม่เสร็จแปลงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ไปฟางมาคุมก่อน
เนี่ย เราขับรถ
หนูก็ไม่หนูปักฟางที่แม่คุมฟางแล้วก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวตรงนั้นเลยนิดเดียวแม่ไปเอาฟางมาแป๊บเดียว นะปลูกนี้นะลูก แหวกหญ้าตรงนี้แหวกฟางออกนี้ก่อน
อุ้ย
แล้วก็เอาลงแล้วก็ค่อยคุม ทำไมเราถึงต้องคุมฟางก่อนแล้วค่อยปลูกคะ
มันจะได้ไม่แห้งเร็ว มันจะได้ชื้นอยู่
เพราะ เราคุมฟางก่อนปลูกเพราะว่าถ้าปลูกเสร็จแล้วคุมฟางมันจะทำให้คุมฟางยาก แต่ถ้าเราคุมฟางก่อนแล้วเราก็ปลูกเลยเราจะไม่ต้องมากลับมาคุมฟางครับ
พี่จ๋า ปลูกให้หนูหน่อยได้ไหมหนูจะไปกินข้าว
เอาไปกินข้าวไปเลยครับไปเลยลูกไป อย่างนี้นะคะแล้วก็ทำเป็นแถวไปเรื่อยๆนะลูกเนี่ย เห็นไหม
ทำไมเราต้องทำอย่างนี้แม่
ทำอย่างนี้เพราะว่า ก็คุมไว้ไม่ให้ความชื้นมันระเหยไวแล้วก็ทำให้ผักมันสวย
ปลูกเสร็จแล้วคุมทีหลังมันจะยาก
บอกแล้วว่ามีสาระดีๆ
ใช่ถ้าสมมุติว่าเราคุมเราปลูกเสร็จแล้วเราค่อยคุมมันจะทำให้เราคุมยากเพราะว่าเราต้องมาแหวกต้นไม้ออกก่อน
ถ้าเราคุมทีเดียวมันจะทับต้นไม้ใช่ไหม
ครับ ใช่เราเลยต้อง
วันนี้ก็ต้องไปกินข้าวก่อนนะ
มาปลูก ครับ อ่ะต่อไปให้พี่ทำเองนะคะแม่สาธิตให้ดูแล้วนะ พี่ก็ทำเป็นแถวไปเลยนะลูก ทำนี้
แม่มาถือกล้อง
โอเค
เฮ้ย
อ่ะ บีบให้แน่นนะลูกบีบเฉพาะตรงดิน ระวังจะโดนต้นกล้าช้ำนะลูก พอ ไม่ต้องลึกมากค่ะไม่ต้องลึกมาก ตอนนี้หนูก็ทำไปก่อนนะเดี๋ยวเสร็จแล้ว เราจะมาดูตอนที่เสร็จกันว่าเป็นยังไงนะคะว่าจะสวยหรือเปล่าโอเคไหมเสร็จ
ผู้ชมก็กี่นาที
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรนะคะ
นี่แบบ
โอ้ยตีแบตยังไงปลูกเสร็จแล้วต้องทำอะไรลูก ให้ความชุ่มชื่นสักหน่อยนี่ทำอะไร
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว
นี่ทำอะไรครับ
เล่นของเล่น
วาย เอาไปรถของตัวเองครับ
มันเป็นดอกมันแม่
ลูกเปียกๆนะลูก
ไม่ได้หนูไม่อยากกิน ไปเร็วๆจำ
จะตกดินแล้ว จะตกดินแล้ว
แดงมาก
อันนั้นใช้ติดชื่อเหรอ อันนั้นแปลงผักใครอะลูก
หนู
อ๋ออันนี้แปลงผักใครอันนี้แปลงผักพี่เหรอ
ไม่ใช่ของผมอีกแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของใครจะงามกว่ากันนะ
ของพี่
เฮ้ยลมมาแล้วโอ้ยพระอาทิตย์ก็ตกดินละ อ่ะถ้างั้นเราก็เสร็จภารกิจวันนี้เราก็กลับบ้านได้
นะ
นี่ทำอะไรลูก
ปลูกผักครับ
ผักครับ
แม่ทำอะไร
ผักอะไรอะกวางตุ้งหรือเปล่า
อ๋อกวางตุ้งไม่ต้องพูดถึง
ทำไม
เห็นเอง
ค่ะ ถ่ายวิดีโอ
ถ่าย
ถ่ายเด็กปลูกผัก
เด็กนาเข้าใจไหมคะว่าเด็กนา เด็กเกษตร
เด็กเกษตร
เกษตรกร แม่มีไหม52แล้วแม่
ลึกไหมลูก นู่นตรงฝั่งนู้นด้วยนะไปข้ามไปฝั่งนู้น เนี่ยถอนเอา
นี่
ระวังต้นช้ำลูกอย่าบีบแรงต้นจะช้ำ
ไปดูฝั่งธาราบ้างไหม
เวลาปลูกต้องทำยังไงครับ
ต้อง เอาลงไปแล้วก็บีบแบบนี้
โอ้บีบแรงไปว่ามันจะช้ำนะลูก สองมือ
ต้นนี้ไม่เห็นเลย
ต้นมันเล็กนะ
ถ้าโตขึ้นไปหนูน่าจะเหยียบมันทุกงานเลยแหละ